พระอาจารย์อนันต์ ตโมนุโท ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักสาธารณูปการ วัดพระธรรมกาย ประธานพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ 28 วัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ 26 และรุ่นที่ 27 วัดพระธรรมกาย ได้นำอัฐบริขาร อาทิ ร่ม ไฟฉาย อาสนะ อาหารแห้ง ถวายเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุผู้เข้ารับการอบรม พระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ 30 โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาสุรศักดิ์ ปัจจันตเสโน รองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ประธานคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ รุ่นที่ 30 พุทธศักราช 2567 พร้อมด้วยพระครูสุตรัตนบัณฑิต ผู้อำนวยการวิทยาลัยพระธรรมทูต เลขานุการคณะกรรมการดำเนินงานโครงการ และคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ วิทยาลัยพระธรรมทูต และวิเทศสัมพันธ์ ถวายการปฏิสันถาร ณ ห้องประชุมเธียเตอร์ซี อาคารเรียนรวม มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยปีนี้มีพระภิกษุวัดพระธรรมกาย เข้าอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ 30 จำนวน 20 รูป ร่วมกับพระภิกษุจากวัดต่างๆ ทั่วประเทศกว่า 100 รูป โดยทำการอบรมระหว่างวันที่ 11 มีนาคม ถึงวันที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ค่ะ